เอาลุงหายาอะไรเนี่ย
ก็หายาเนี่ยแก้โรคใบไหม้เนี่ยทำยังไงดีเนี่ยโหไหม้หมดทั้งแปลงแล้วเนี่ย
โรคใบไหม้ในนาข้าวนะคะ วันนี้เห็นพี่ๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อาจจะมีหลายคนเนี่ยเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคะ และบอกกันเลยว่าโรคใบไหม้นะคะ สาเหตุมาจากเชื้อราค่ะ ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการใส่ปุ๋ยยูเรีย หรือไม่สามารถแก้ด้วยการไปฉีดฮอร์โมนหรืออะไรก็ตามนะคะ รักษาให้ตรงจุดค่ะ ถ้าเป็นโรคใบไหม้นะคะ แนะนำสารตัวนี้เลยค่ะ บลาสวัน นะคะ จากหัวเสือลูกโลกค่ะ เขาเป็นสารไตรไซคลาโซนนะคะ ได้ทั้งป้องกันและรักษาโรคใบไหม้ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ หยุดโรคได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ และไม่ลามด้วยค่ะ กระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ประมาณ 5 ไร่เลยค่ะ ราคาแค่ประมาณ 2 ใบแดงเองค่ะ และแนะนำไว้เลยว่าฉีดป้องกันไว้ก่อนนะคะ ดีกว่าค่ะ หรือถ้าใครเป็นแล้วก็ให้รีบรักษาค่ะ อย่าปล่อยให้มันลามทั้งแปลงค่ะ
อ้าวแล้วถ้าพูดถึงว่าถ้าเมล็ดด่างล่ะ
โรคเมล็ดด่างนะคะ ก็เกิดจากเชื้อราเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสารที่ใช้รักษาได้แล้วก็ป้องกันได้นะคะนำตัวนี้เลยค่ะเทนโซเร่จากเคนโซนะคะ เขาเป็นสารไดฟิโนโคนาโซนบวกกับโพรพิโคนาโซนนะคะ เก่งเลยค่ะ พวกเรื่องโรคเมล็ดด่างนะคะ ทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้ฉีดป้องกันไว้ก่อนนะคะ สัก 2 รอบค่ะ รอบแรกตอนช่วงข้าวตั้งท้อง รอบ 2 แทงหางปลาทูค่ะ ปลอดภัยไร้โรคเมล็ดด่างแน่นอนนะคะ เพราะถ้าเป็นหนักๆแล้วเนี่ยรักษาไม่หายนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอไอ้น้องงั้นจัดเป็นชุดไปเลยจัดไป